นะไปเปิดก่อน เดินไปคัน สี่ประตูก่อนก็ได้ เดี๋ยวบจก เอ้ามันคือไม่เห็นขึ้นเหรอ เอ๊ะ อะไรวะ ขึ้นไหม อันนี้ก็ไม่ขึ้น
เน็ตดีโพด
หืม
เน็ตดีโพด
สัญญาณขึ้นไหม มาแล้วใช่ไหม สัญญาณมาแล้วนะคะ เนี่ยฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเช็คสัญญาณค่ะพอดีสัญญาณมันหลบไปนิดหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจมองหารถยนต์มือสองนะคะไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่สาขาเรานะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าทักมาหาเราได้ที่ 4 ประตูนะคะ แล้วก็จะเป็นรถกระบะแคปนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติม หรืออยากคุยเรื่องรายละเอียดนะคะ ก็สามารถทักมาหาเราได้ที่หน้าเพจได้เลยนะคะ เรามีพนักงานแอดมินคอยตอบคุณลูกค้าค่ะสำหรับบางท่านนะคะที่สอบถามเข้ามานะคะว่าอาชีพอะไรนะคะ สามารถออกรถได้บ้างนะคะ ของเรานะคะไม่จำกัดอาชีพนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้ามีอาชีพ
ค้างไหม ค้าง
ค้างอีกแล้วนะคะเน็ต เพราะว่า
เน็ตไม่ได้
ช่างกำลังมาทำเน็ตให้เน็ตก็เลยอาจจะสะดุดค้างนิดหน่อยนะคะ มายัง มาแล้ว
แต่เหมือนยังช้าทำไมมันช้าวะ มันไม่เป็นปัจจุบันอะ
มาเน็ตมาแล้ว พอดีช่างกำลังทำเน็ตอยู่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านที่สอบถามเข้ามานะคะว่าอาชีพอะไรที่สามารถออกรถได้บ้างนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพนะคะอย่างเช่นอาชีพเกษตรกรนะคะอาชีพเกษตรกรหลักๆเลยขอเพียงแค่คุณลูกค้าขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะเล่มสีเขียวๆของเรานั่นเองค่ะแล้วก็จะเป็นเอกสารก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็หน้าทะเบียนเกษตรกรค่ะใช้แค่3อย่างนี้ค่ะก็สามารถทำเรื่องออกรถได้เช่นกันค่ะและสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะรับเป็นเงินสดนะคะขอเพียงแค่คุณลูกค้ามีประกันสังคมนะคะแล้วที่สำคัญคุณลูกค้ามีเครดิตนะคะอายุงาน3เดือนขึ้นไปนะคะสามารถทำเรื่องได้แล้วค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะบางท่านที่ ไม่มีเครดิตนะคะอายุงาน1ปีขึ้นไปนะคะก็สามารถทำเรื่องได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดที่สนใจหารถยนต์มือสองค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะของเรานะคะรถเก๋งของเราสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตนะคะสามารถเริ่มต้นได้ที่ฟรีดาวน์นะคะค่างวดเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับรถเก๋งนะคะก็จะมีเป็นสวีฟนะคะนิสสันมาร์ชนะคะ นิสสันอเมร่านะคะ คุณลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าคุยเรื่องเอกสารได้ต่างๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูรถฟอร์ด 10ประตูดีกว่าเผื่อลูกค้ากำลังมองหาฟอร์ด10ประตูนะคะ เดี๋ยวเราดู สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหา Ford 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Ford ปี 2018 ค่ะ เครื่อง 2.0 นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมกับเรานะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ คันนี้ผ่อนไม่สูงนะคะ ผ่อนราคาเบาๆค่ะ คุณลูกค้าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขการออกรถนะคะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าหลักๆของเราเลยนะคะสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการเช็คเครดิตนะคะ ถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ก็สามารถมาเช็คเครดิตได้ค่ะ รู้ผลเครดิตทันทีค่ะ ไม่เกิน 30 นาที เดี๋ยวเราดูรอบให้ดูภายในนะ เดี๋ยวเราเปิด ให้ดูกันนะจ๊ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ ถึงที่บ้านได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าคุณลูกค้าที่อยู่ ใกล้ๆเรานะคะ อยู่ในเมืองนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ คุณลูกค้าทักมาหาเราค่ะ เรามีบริการเอารถไปให้คุณลูกค้าได้ดูถึงที่ทำงานที่บ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้าไปดู Toyota Camry กันบ้าง
ไปได้ไหมนะ เดินไปได้อีกไหมนะ
น่าจะได้อยู่ได้ไหมเน็ตเรา สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Camry Hybrid ปี 2012 นะคะ ราคาแค่ 300,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ เราก็ได้เป็น Camry Hybrid ไปใช้เลยนะคะ ปกตินะคะ ราคาคันนี้ขอบอกว่าตอนป้ายแดงนะคะ ราคาสูงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราให้คุณลูกค้าพิเศษไปเลยค่ะ 300,000
สามสองแสน
300,000 300,000
28,000 บาท ใช่ไหม 35
300,000 ต้นๆเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็ทักมาหาเราเลยค่ะคุณลูกค้ามีเครดิตนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะค่างวดอยู่ในเกณฑ์แค่ ไม่เกิน 7,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าได้ Camry สวยๆแบบนี้ไปใช้เลยนะคะที่สำคัญคือเขาบอกว่า สวยไม่พอหรูด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะคะหรือว่าเป็นภายในของเขาหรูมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆคันกันก่อนเลยก่อนที่เราจะไปดูภายในกันจ้า ไม่ใช่ออนิวโทรมาเนี่ยโทรมา3 สายแล้ว โทรมากี่รอบดี หาที่หน้าไม่เจอหรือเปล่า
คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าจะทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ กับ Toyota Hybrid Camry คันนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ปี 2012 นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ รถของเรานะคะ เป็นรถรับประกันนะคะ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมค่ะ ยังดูแลหลังการขายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็รถของเรานะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีรับประกันซ่อมศูนย์สูงสุดนะคะ ถึง 2 ปีนะคะ สามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ มีที่เดียวในโคราชนะคะ กับตัวรับประกันตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย 24 ชั่วโมงนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ทางเต็นท์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสดเป็นผ่อนนะคะ เราขายทุกเงื่อนไขเลยเนาะ ถ้าสดนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถ จ่ายเงินนะคะ เงินสดนะคะ รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะคะ ภายในวันเดียวนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หรือว่าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้าน หรือว่าที่ทำงานเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ในโคราชนะคะ อยากจะเข้ามาดูตัวจริงเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่อำเภอปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมา เต็นท์ของเราหาง่ายมากๆค่ะ อยู่บริเวณสี่แยกอวยชัยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สี่แยกอวยชัยอำเภอปักธงชัยนะคะ หาง่ายมากๆเลย มาถึงสี่แยกนะคะ ถ้ามาจากทางโคราชนะคะ เต็นท์เราอยู่ทางขวามือนะคะ สามารถหันมามองเห็นได้เลยนะคะ ของเราอยู่ตรงหัวมุมเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนสงกรานต์นะคะ เราก็ปล่อยรถไปหลายคันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีรถใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมด้วยเนาะ ใครสนใจอยากได้รุ่นไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในตัวที่เราไลฟ์ให้กับคุณลูกค้าได้ดูเนาะ หรือใครที่ดูอยู่นะคะ คุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวไหนหรือว่าอยากให้เราพาไปดูไปรับชมตัวไหนก็ทักเข้ามาขอได้เหมือนกันนะคะ เรามีทั้งรถเก๋งนะคะ มี SUV นะคะ มีกระบะแคปกระบะ4ประตูนะคะ ตัวสูงตัวเตี้ยเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนเดียวพร้อมบรรทุกเราก็มีนะคะ คุณลูกค้าใส่ตู้ใส่คอกนะคะ เสรินแหนบเพลาลอยนะคะ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีบริการ จัดแต่งนะคะ จัดทรงนะคะ หรือว่าแต่งรถให้กับคุณลูกค้านะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งนะคะ ว่าความต้องการของคุณลูกค้าเป็นแบบไหน ทางเต็นท์เราบริการให้เต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Civic กันบ้างนะคะกับ เอาคันไหนก่อน มีทั้ง Civic ก็มีนะคะ หรือว่าเป็น 4 ประตูนะคะ ตัวนี้ค่ะ เอาคันไหนก่อน Civic ก็ได้ เราไปดู Civic กันก่อนนะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ เรามีรีวิวอยู่ด้วยแล้วนะคะ เผื่อใครที่อยากดูออปชันเพิ่มเติมก็เข้าไปดูรีวิวรถคันนี้ได้นะคะ คันนี้ค่ะเป็น Civic นะคะ ปี 2016 ค่ะ เป็น 1.5 เทอร์โบนะคะ RS ค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ 1.5 เทอร์โบนะคะ เผื่อใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว RS ค่ะ ออปชันนี่จัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงภายในเขาก็จะเป็นเบาะหนังโทนสีดำนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันมีกล้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยนะคะ หรือว่าตัว Lane Watch นะคะคุณลูกค้าตัวนี้ค่ะ เวลาคุณลูกค้านะคะที่จะเข้าจอดรถด้านข้างนะคะ เราก็มี Lane Watch นะคะ ให้คุณลูกค้าได้กดนะคะ ที่หน้าจอด้วยเนาะ ค่ะ ออกง่ายนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอแค่คุณลูกค้านะคะ ทักเข้ามาสอบถามนะคะ ว่าอาชีพที่คุณลูกค้าทำอยู่นั้นนะคะ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0810763636 ค่ะ อันนี้ก็ที่เห็นอยู่นะคะเป็น Honda Civic นะคะ ปี 2016 เครื่อง 1.5 RS Turbo เลยนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้ายางนะคะ เราเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ ปี 2025 นะคะ ดอกยางตรงตัว A อ่ะ นี่อันนี้นะคะ ปี 2025 นะคะ นี่เราเพิ่งเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะคุณลูกค้าค่ะ ใครได้ไปนี่คือใช้อีกยาวๆเลยนะคะ แค่เราดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ดูน้ำนะคะหม้อน้ำให้เรียบร้อยก่อนเดินทางนะคะ หรือว่าก่อนการใช้รถทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้รถเรามีปัญหานะ แค่นี้ค่ะ คุณลูกค้าก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับรถ1คันนะคะ คันนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 598,000 บาทนะคะ สามารถเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้นะคะคุณลูกค้า มีเครดิตเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พนักงานโรงงานพนักงานบริษัทนะคะ ที่ อายุงานนะคะผ่านโปรนะคะ 4 เดือนขึ้นไปก็สามารถทำเรื่องได้แล้วนะคะ หรือคุณลูกค้าที่ รับราชการนะคะ ที่บรรจุแล้วนะคะ 1 เดือนรับเงิน 1 เดือนเดือนแรกนะคะ ที่บรรจุนะคะสำหรับข้าราชการก็สามารถทำเรื่องได้เลยเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีเครดิตนะคะ อายุงานก็ 1 ปีขึ้นไปค่ะ หรือว่าใครยังไม่ถึง 1 ปีทักมาสอบถามได้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกของเรานะคะ มีสถาบันการเงินชั้นนำนะคะ หลายสถาบันให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเนาะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Push Start นะคะ คุณลูกค้าค่ะพวงมาลัย มี Multi Function นะคะ เกียร์ออโต้เครื่อง 1.5 เนาะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะสำหรับคันนี้ จอทัชสกรีน 7 นิ้วค่ะ แอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ จะมี Lane Watch นะคะ คือ จะมีกล้องนะคะ อยู่ตรง ดูงานพี่ลูกอี แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะคะ กล้องถอยหลังก็สามารถปรับได้นะคะ ระยะในการมองนะคะ คุณลูกค้า เราอยากได้แบบไหนเราก็ปรับได้เลยนะคะ เวลาจอดรถเนาะ นะคะว่าออปชันรถเขานั้นนะคะ สะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าอย่างมากเลยนะคะ ทุกวันนี้ออกรถคือแทบจะไม่ต้องมองข้าง แทบจะไม่ต้องมองกระจกหลังเลยนะ มองผ่านกล้องอย่างเดียวค่ะ เรามีทั้งรถเก๋งเล็กรถเก๋งใหญ่เนาะรถเก๋งเล็กเราก็มีนะคะแนว Eco Car นะคะคุณลูกค้าค่ะใครที่อยากได้แนว Eco Car นะคะเป็น 5 ประตูนะคะ เราก็มีให้เลือกนะคะ ตั้งแต่ตัว Nissan March นะคะ Swift เนาะ Swift มีไหมมี <laughs> มี Nissan March นะคะ มี Swift แล้วก็ Almera นะคะสำหรับรถแนว Eco Car นะคะ ตอนนี้ที่ให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ หลายรุ่นเลย เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ ยังไม่เอาดูเครื่องก่อนยังไม่พาดูเครื่องเลย <laughs> เห็นเปิดฝากระโปรง <laughs> พาลูกค้ากลับมาก่อน
ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ ตัวเครื่องของเขานะคะคุณลูกค้าค่ะก็ใหม่มากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นรถรับประกันนะคะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ หัวน็อตยังอยู่เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีขยับนะคะ คุณลูกค้า ถึงบอกว่าออกรถกับเรานะคะ มั่นใจได้นะคะ รถยนต์มือสองไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าขับรถนี่คือสบายใจได้เลยนะคะ ก่อนออกค่ะ เรายังมีศูนย์บริการไทยพัฒน์ช่างดำปักธงชัยนะคะ คอยตรวจเช็ครถทุกคันให้กับคุณลูกค้าก่อนออกด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะไส้กรองนะ กรองแอร์อะไรเงี้ยค่ะ คือเราเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าหมดเลยนะคะ คุณลูกค้ายังออกรถไปนี่คือ 2-3 ปีนี่ก็ยังใช้ได้ตามปกติเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ กับ Isuzu All New 4 ประตู จ้ะ
มาเลยค่ะ คันต่อไปของเรานะคะ สุดหล่อของเราเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu All New 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ ปี 2022 นะคะ มากับราคาแค่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เข็มไมล์แค่ 18,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ บอกว่าของเรานะคะ เป็นไมล์แท้แน่นอนค่ะ ไม่มีการกรอเข็มไมล์ไม่มีการแต่งเข็มไมล์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ เข็มไมล์ตามจริงนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Isuzu 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดทรงนะคะโหลดเท่ๆนะคะ หรือว่าจะเป็นล้อแม็กแม็กใหม่ยางใหม่ให้คุณลูกค้าไปเลยค่ะ ทั้ง 4 เส้นนี้ของเรานะคะ คุณลูกค้าออกไปนะคะ ไม่ต้องไปแต่งไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้หล่อๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มีเครดิตนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะ ของเราทุกคันเลยค่ะ ทั้งร้านนะคะ ที่คุณลูกค้ามีเครดิตนะคะ สามารถเริ่มต้นได้ที่ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดก็เบาๆมากเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่างวดไม่ถึง 9,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิต แล้วก็เราก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้าไปอีกค่ะ แบบจุใจไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะของเรานะคะ คุณลูกค้ามาทำเรื่องนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าดำเนินการนะคะ หรือจะเป็นภาษีพรบค่าโอนนะคะ เราแถมให้ฟรีๆไปเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าเก่า หรือว่าเป็นลูกค้าใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราโชว์เข็มไมล์ให้ดูกันไปเลยนะคะว่าเข็มไมล์18,000จริงหรือเปล่า โอ้เสียงก็เท่ด้วยนะคะ นี่ค่ะเข็มไมล์ของเรานะคะอยู่ที่ 18,791 กิโลเมตรเท่านั้นจ้า เราให้ดูเลยนะคะ เราดูภายในกันก่อนนะคะ ของเราไม่ต่างจากสภาพรถใหม่เลยนะคะ ขอบอกว่าสวยมากๆและคันนี้นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะเบาะไม่มีขยับ แล้วก็นี่เลยมาพร้อมกล้องมองหลังให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ ทุกวันนี้รถเราสะดวกสบายมากขึ้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ หรือจะเป็น กล้องด้านข้างนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ เวลาจอดรถนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดกับการออกรถนะคะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพอะไรที่สามารถออกได้นะคะ ขอแค่คุณลูกค้ามีอาชีพให้ทางไฟแนนซ์ตรวจสอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร พนักงานบริษัท พนักงานโรงงาน พ่อค้าแม่ค้า อย่างเช่น พ่อค้าแม่ค้านะคะ ขายของตามตลาดนัดนะคะ หรือว่าขายของตามตลาดสดนะคะ มีแผงประจำให้ทางไฟแนนซ์ตรวจสอบนะคะ หรือจะเป็นอาชีพเลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่พันไข่นะคะ เลี้ยงปลา มีบ่อปลาให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ หรือจะเป็นเลี้ยงแพะนะคะ เลี้ยงหมูนะคะ เลี้ยงวัว เลี้ยงควายนะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกันค่ะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งมานะคะว่าต้องการออกรถรุ่นนี้นะคะ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วคุณลูกค้าทำอาชีพอย่างเช่นอาชีพ เลี้ยงวัวนะคะ ไม่มีการขึ้นเอกสารทะเบียนเกษตรกรใช่ไหมคะ อาชีพเลี้ยงวัว ขอเพียงแค่คุณลูกค้ามีคอกวัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่คอกวัวอยู่ที่ไร่นะคะ หรือคอกวัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกันค่ะ อยากจะบอกว่า ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ เราช่วยทุกเคสดันทุกเคสให้คุณลูกค้าได้รถดีๆไปใช้แน่นอนค่ะ ภายในนะคะ ไม่ต่างจากสภาพรถใหม่เลยค่ะ เบาะ เดิมๆไม่มีขาดไม่มีย่นนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถ All New 4 ประตูนะคะ ปีใหม่เข็มไมล์น้อยนะคะ สามารถทักมาหาเราได้นะคะ ที่เพจช่างดำครบุรีนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะแอดไลน์มาหาเราก็ได้นะคะ ที่ LINE แอดช่างดำครบุรีของเรานั่นเองจ้า หรือว่าอยากเข้ามาดูรถตัวจริง หรือมาลองทดลองขับรถได้นะคะ ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับ All New คันนี้นะคะ เรายังมีรับประกันซ่อมศูนย์ให้คุณลูกค้านะคะ สูงสุดถึง 2 ปีนะคะเขาบอกว่าคันนี้ 1 รถปีใหม่นะคะ ปี 2022 แล้วก็ไมล์น้อย และที่สำคัญนะคะ เรายังมีรับการซ่อมศูนย์ให้คุณลูกค้า ซ่อมศูนย์อีซูซุให้อีกสูงสุดถึง 2 ปีนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังให้อีกนะคะ ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณลูกค้าอีก 24 ชั่วโมงค่ะเผื่อคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถทักมาหาเราได้เลยนะจ๊ะ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ได้รถ ออกไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเพราะว่าเราแต่งให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าฟรีดาวน์ค่ะไม่ต้องใช้เงินเลยค่ะได้คันนี้ค่ะไปเอาไปขับหล่อๆเท่ๆกันเลยจ้าหรือว่าจะเอาไปรับสาวก็ได้นะคะนี่เลย เป็นตัว บางท่านนะคะสอบถามเป็นแคปเราก็มีให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นแคปนะคะหรือว่าจะเป็น ตัวยกสูงก็มีให้เลือกนะคะก็มีทั้งแบบเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาหาเรานะคะหรือโทรมาหาเราได้ทางเบอร์โทร 0810763636 ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถทักมาหาเราได้นะคะหรือว่าลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะขอแค่โทรมาหาเรานะคะหรือว่าทักมาหาเรานะคะเดี๋ยวเราให้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะเข้าไปเซ็นให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านได้เลย และไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเซ็นแล้วนะคะไม่สะดวกเข้ามารับรถนะคะเรายังมีบริการจัดส่งรถให้คุณลูกค้าด้วยจ้า สนใจรุ่นไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะรถเก๋งของเรานะคะค่างวดเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทค่ะแล้วก็สำหรับรถกระบะแคปนะคะของเราค่างวดเริ่มต้นที่ 5,000 ปลายๆถึง 6,000 บาทค่ะหรือว่าจะเป็น4ประตู4ประตูเราก็มีหลายแบบนะคะมีทั้งแบบเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นอีซูซุโตโยต้าหรือเป็นฟอร์ดนะคะคุณลูกค้าก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เพราะว่าเรามีหลายแบบหลายรุ่นให้ได้เลือกนะคะเข้ามาเลือกเข้ามาดูเข้ามาจับจองกันได้เลยนะจ๊ะ ไม่เสถียรอีกแล้วสัญญาณเรา อ๋อนี่เสถียรใช่ไหม อันนี้ขึ้นโอเควันนี้สัญญาณเราก็อาจจะสะดุดนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราให้ช่างมาดูสัญญาณ Wi-Fi
ช่างกำลังทำสัญญาณอยู่
ใช่ค่ะ ก็เลยอาจจะสะดุดนิดนึง
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กับช่องทางของทางเต็นท์เรานะคะ คุณลูกค้าค่ะเรามีเพจ Facebook นะคะ ช่างดำคอนบุรีนะคะ YouTube ช่างดำคอนบุรีค่ะ แล้วก็ TikTok ช่างดำคอนบุรีนะคะ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกนะคะ อยากทักไลน์ก็ได้นะคะ เรามีไลน์นะคะ ก็คือ @ID ไลน์ช่างดำคอนบุรีเหมือนกันค่ะ คุณลูกค้ายังไงก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ หรือว่าใครนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าสะดวกเป็นแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านนะคะ เข้ามาดูรถหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้าน แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยเนาะใครสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่งค่ะกับเบอร์นะคะ 0810763636 เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ ถ้ามีการหลอกให้โอนเงินนะคะ ของทางเต็นท์เรานะคะ ก็คือจะมีบัญชีเดียวก็คือบัญชีช่างดำคอนบุรีเลยนะคะ เป็นชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะสำหรับของเต็นท์เราเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์หน้านะคะ เราจะพาคุณลูกค้าไปดูรถรุ่นไหนอีก หรือว่ามีเงื่อนไขตัวไหนมาเสนออีกนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเซลล์สวยๆด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ